สวัสดีค่ะ วันนี้มาสาธิตวิธีการใช้ไม้ตาลต้านตึง โดยกลุ่มจิตอาสาโรงเรียนคงคาราม ซึ่งไม้ตาลต้านตึงช่วยคลายกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 นั่งหลังตรง ใช้ไม้ตาลพาดไหล่ ดึงต้านแรงกัน เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อไหล่ หลัง และแขน ท่าที่ 2 ใช้ไม้ตาลนวดดึง บริเวณเอว แก้ปวดหลัง ปวดเอว ท่าที่ 3 นั่งเหยียดขาตรง วางส้นเท้าใส่ห่วงยาง ดึงไม้ตาลเข้าหาตัว ท่าที่ 4 นอนราบกับพื้น ยกขาที่ใช้ไม้ตาลขึ้น 45 องศา ท่าที่ 5 นอนราบกับพื้น ยกขาที่ใช้ไม้ตาลขึ้นให้สุดเท่าที่สามารถทำได้ ท่าที่ 6 นอนคว่ำราบกับพื้น ยกขาที่ใช้ไม้ตาลขึ้น แล้วดึงไม้ตาลเข้าหาตัว ท่าที่ 7 ยืนยื่นขาไปข้างหน้า เอาส้นเท้าใส่ห่วงยาง ดึงไม้ตาลเข้าหาตัว และนี่ก็เป็นวิธีการสาธิตการใช้ไม้ตาลต้านตึง โดยกลุ่มจิตอาสาโรงเรียนคงคาราม ขอบคุณค่ะ